หัวแม่มือฉันและเธอ วันนี้เจอนิ้วชี้พบกัน ซ้ายนิ้วกลาง ขวานิ้วกลาง แตะนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆชั้นอนุบาลสองจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันแม่นั่นเองค่ะสำหรับวันแม่นะคะจะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปีเลย วันแม่ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทยด้วยนะคะ เป็นวันที่เปิดโอกาสให้เราได้ระลึกถึงพระคุณของคุณแม่นั่นเองค่ะ สำหรับวันที่ สิบสอง สิงหานะคะ จะมีกิจกรรมหลายอย่างเลย ที่เราสามารถทำกับคุณแม่ก็ได้ ทีนี้วันนี้คุณครูกุ๊กไก่มีคำคล้องจองเกี่ยวกับวันแม่มาสอนเด็กๆทุกคน เอาไว้ให้เด็กๆทุกคนพูดกับคุณแม่ในวันที่ สิบสอง สิงหานั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปฟังคำคล้องจองกันเลยค่ะ เหนื่อยยากทนสู้ แม่หนูคนดี ตราบชั่วชีวี แม่นี้ยิ่งใหญ่ แม่จ๊ะ แม่จ๋า เรามากอดกัน รักแม่ทุกวันตราบนิรันดร ทีนี้เด็กๆฟังไปแล้ว เราจะมาฝึกอ่านคำคล้องจองตามคุณครูกุ๊กไก่ทีละหนึ่งประโยค พร้อมแล้วเด็กๆไปฝึกกันเลยนะคะ ฟังก่อนแล้วค่อยพูดตามคุณครูนะลูก เหนื่อยยากทนสู้ แม่หนูคนดี อีกหนึ่งครั้งค่ะ พูดตาม เหนื่อยยากทนสู้ แม่หนูคนดี ตราบชั่วชีวี แม่นี้ยิ่งใหญ่ อีกหนึ่งครั้ง ตราบชั่วชีวี แม่นี้ยิ่งใหญ่ แม่จ๊ะ แม่จ๋า เรามากอดกัน อีกหนึ่งครั้งนะคะ แม่จ๊ะ แม่จ๋า เรามากอดกัน รักแม่ทุกวัน ตราบนิรันดร อีกหนึ่งครั้งค่ะ รักแม่ทุกวัน ตราบนิรันดร อ่ะ ทีนี้เด็กๆฝึกอ่านไปแล้ว ฝึกอ่านตามแล้ว ทีนี้เราจะมาอ่านพร้อมกันโดยให้คุณครูหรือผู้ปกครองที่อยู่กับเด็กๆนะคะ พาเด็กๆอ่าน พร้อมกันนะ เด็กอาจจะยังอ่านไม่ได้ แต่ถ้าฟังอ่านไม่ได้เราใช้หูสองหูของเราเนี่ย ตั้งใจฟัง ทุกๆวันเดี๋ยวเด็กๆก็ทำเดี๋ยวเด็กๆก็จะสามารถจำได้อ่านได้ด้วยตัวเองนะคะ พร้อมกันนะใครอ่านไม่ได้ให้ฟัง ให้ตั้งใจฟังนะลูกทีนี้พร้อมกันนะคะทั้งผู้ปกครองคุณครูและเด็กๆที่สามารถจำได้นะคะพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม เหนื่อยยากทนสู้แม่หนูคนดีตราบชั่วชีวีแม่นี้ยิ่งใหญ่แม่จ๊ะแม่จ๋าเรามากอดกันรักแม่ทุกวันตราบนิรันดร โอเคเก่งมากค่ะเด็กๆทุกคนทีนี้เราจะมาทำท่าทางประกอบคำคล้องจอง เดี๋ยวเรามาทำท่าทางประกอบคำคล้องจองกันนะคะเด็กๆสามารถทำท่าทางประกอบตามครูไก่ได้เลยนะ เหนื่อยยากทนสู้เราจะทำท่าทางยังไงดีล่ะ เราเหนื่อยนะลูกเราจะทำยังไงดีคะทำท่าแบบไหนดีถึงจะเป็นเหนื่อย อ๋อสำหรับของครูไก่นะเหนื่อยจะเป็นอย่างนี้เหนื่อยมันเหนื่อยมันทำให้ปวดหัว เหนื่อยยากทนสู้ แม่หนูคนดี ตราบชั่วชีวีตราบชั่วชีวีแม่นี้ยิ่งใหญ่ แม่จ๊ะแม่จ๋าแม่จ๊ะแม่จ๋าเรามากอดกันเรามากอดกัน รัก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 ทำรูปหัวใจดีกว่าเนาะรักแม่ทุกวันตราบนิรันดรโอเค ทีนี้อีกหนึ่งครั้งนะพร้อมกันนะคะ เหนื่อยยากทนสู้แม่หนูคนดีตราบชั่วชีวีแม่นี้ยิ่งใหญ่แม่จ๊ะแม่จ๋าเรามากอดกันรักแม่ทุกวันตราบนิรันดร อ่ะทีนี้เด็กๆก็ไปฝึกอ่านคำคล้องจองทุกวันนะคะฝึกอ่านแล้วเอาไปไว้พูดกับคุณแม่ในวันที่สิบสองสิงหาคมสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆทุกคนสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ